โอ้ ครับวันนี้ก็มาดูฟาร์มหมูฟาร์มสุกรที่อายุเยอะๆสามสิบปีที่แล้ว ก็ไปดูฟาร์มไปว่าเป็นยังไง ฟาร์มนี้ก็จุสุกรได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว อายุของฟาร์มนี้ก็ประมาณ สี่สิบ ปี โอเคนะครับ ไปดูข้างในกัน ไม่อ่านทุกภาษา ได้ละ
เออ
ยี่สิบห้าองศา
ใส่พอจะได้ตังค์อันสองอัน เอามาใส่ตา ถึงได้เสร็จ เชื่อกูตา
ใช่ไหมวันนี้เก็บงานไหม
ปิดปิดไปเลย
ปิดงานพอปิดพอปิดก็ปิดแล้ว ปิดปิดแล้ว คิดว่าชอบไหนนี่ ถ้าชอบไหนนี่เรื่องเยอะเลย ความนี้ด้านข้างกั้นด้วยกระจก กั้นด้วยกระจกใส่นี้ อ๋อเป็นกระจก ไม่ใช่อะคริลิกมันกระจกเลย ข้างๆเป็นกระจกด้านบนเป็นมิดมิดเดิลชีท มิดเดิลชีท กว้างมาก สมัยปัจจุบันจะไม่มีฟาร์มกว้างอย่างนี้แหละมีฟาร์ม เล็กกว่านี้ปล่อยหมูได้ประมาณเจ็ดร้อยตัวถือว่าใหญ่แล้วแต่เมื่อก่อนเขาทำฟาร์มใหญ่ปล่อยหมูได้พันกว่าตัวอันนี้ก็จุได้ถึงพันสี่ร้อยกว่าตัว ใหญ่มาก โคตรใหญ่
นี่เยอะแยะ
ใหญ่ อลังการ
ของแมวเล็กวันนี้
อืม โดยเฉพาะฟาร์มที่ติดกล้อง ทุกระบบในฟาร์มนอกฟาร์มถึงยี่สิบกว่าตัว โอ้โห ทำอะไรไม่พ้นสายตา ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยแล้วเขาคืนสวิตช์กรรมครมเลย อืม ดูการการพัฒนาของเราได้มาหลายขั้นตอนตั้งแต่ การสร้างการขยาย แล้วก็การเปลี่ยนถังอาหาร รุ่นแล้วรุ่นเล่า ไหนล่ะเหมือนกับเห็นอันนี้ไง นี่รุ่นรุ่นมาก่อนนะ เปลี่ยนจากรางมาเป็นรุ่นนี้
พอมาก่อนแบบนึง
ขอดูหน่อย เนี่ยรุ่นนี้ เมื่อก่อนจะเป็นให้ให้กับรางให้กับรางแล้วก็มาพัฒนาเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นรุ่นหมุด
นี่เจ๊มันมันออกทางนี่อ่ะ
เทเทใส่หมูดุดพอหมูดุดนะ หมูดุดกะ
อ๋อ
นะกระตอกมาหมูดุดกระตอกมา เนี่ย หมูดุดหมูดุดหมูดุดกระตอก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 มา
อืม
นะครับนี่ที่ว่าพัฒนาจาก รางมาก่อนให้ให้เป็นราง เทเทในราง เราพัฒนาเป็นนี่ เป็นนี่แหละจะมาทาง auto feed
นี่คือลาพืชใช่ไหมนี่
นะมาทาง auto feed พอทางมา auto feed ทีนี้มาระบบไซโล ระบบอาหารด้วยระบบไซโลอาหารอัตโนมัติ เนี่ยมันอัตโนมัติเนี่ยอัตโนมัติต้องสไลด์ นะเห็นไหมยูโนกับพันนี้ ต้องปิดอยู่ สั้นๆง่ายๆดูนี่ของแปลก ของรุ่นเก่า ลงกี่ใบ ลงหนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองสาม
หมดอย่าบัง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบ
อย่าบังโกล
มันใช่ไหม สิบสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่รุ่นเก่า
นี่ นี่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 ใจดูนี่ เคยเห็นไหม นี่ระบบ ระบบลำเลียงอาหารมาก่อน
อ๋อ นี่คือตัวท้ายของเซโร่
อืมนี่คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้สายพาน จากมอเตอร์ใช้สายพาน อายุ มามา ทำอย่างนี้ก็ประหยัดเลย ไปดี บอก
อ่านี่มีสวิตช์ปิดเปิด
อืมนี่ถ้าเอาอาหารเป็นกำตัด อ๋อนี่ทำไม่แต่เที่ยว
อืม